ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ทอยนะครับผมอยากบอกรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับใครอยากข้ามไปดูนะผมทำ TIMELINE ไว้ให้แล้วนะครับแยกไว้นะเออก็ใครอยากกอก็กอไปเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กอนะก็ตามนี้เลยนะก็อ่ามีโปรโมชั่นสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะมีห้าสิบ ร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้บอกไว้นะตัวละครเนี่ยจะตัวห้าร้อยจะเท่าตัวเช่านะครับแต่ว่าตัวไอ้ที่เนี่ยจะมองยากหน่อยนะเออประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นที่ผมยิง เอ เค แตกเนี่ยจะเอ่อแนวตอนนี้จะค่อนข้างเปลี่ยนนะครับผมท้ายโปรนะมีลูกซองเข้ามาเพิ่มนะเออเออเดี๋ยวก็จะได้ดูในไฮไลท์เองนะครับแล้วก็ในส่วน point เนี่ยเติมห้าสิบบาทได้สองร้อยห้าสิบ point นะในเอ่อในการเช่าตัวเนี่ยผมไม่มั่นใจว่า มันได้เท่าไหร่นะเออแต่มันมีการโอน ซี พี โอน point นะครับเออผมมาให้ดูนะ เห็นปะเขาก็เห็นปะพันทับยี่สิบห้าบาทเนี่ยเห็นปะเออก็จะถูกกว่าอ่า point อันนี้นะครับเออประมาณนี้ละกันถูกกว่าเยอะเลยเฮียเออแล้วก็โปรโมชั่นเอ่อเติมเงินล่าสุดตอนนี้นะครับก็เหมือนเติมได้โปรโมชั่นนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้เป็นไฟฉายด้วยนะประมาณนี้ไฟฉายเนี่ยก็เอาไปตีพวกเออก็มี damage นะเอาไปตีได้นะครับใน เอ่อไม่ว่าจะเป็นมันน่าจะตีได้เฉพาะอ่าลุกหมอบไวนะครับผมในส่วนของเซิร์ฟธรรมดาน่าจะตีไม่ได้นะแต่เอาไว้โดดสูงได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็ในส่วนกล่องสุ่มเนี่ยตอนนี้เขา ไอเซตสามร้อยเนี่ยมันไอปืนสามร้อยค่อนข้างกากแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะเล่นซองกันแล้วนะเออใครที่แชร์กลุ่มนะครับน่าจะได้เป็น เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกับว่าจะได้อันนี้หรือว่า ได้ของตามมาเห็นป่ะเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูนะเลื่อนให้ดู เหมือน เห็นป่ะหนึ่งห้าตอนนี้ลูกซองเนี่ยจะดีกว่า เอ เค นะครับเยอะอยู่นะใครที่เล่นซองเป็นเนี่ย ผมดูให้นะเหมือนมาเป็นแคนห้าคนนี่นี่นี่เห็นปะ มาเป็นแคนห้าคนนะครับน่าจะได้ของด้วยนะสี่หรือห้าคนนี่แหละเออประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดนะเดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์กันเลย มาดิสัตว์ นี่ไงมึงก้มเหรอมึงก้มเหรอ ไม่ตัว เจ็บนะกูบอกเลยแตกไปดิแตกสองจะโดดเหรอ นี่ไงแตกหนึ่ง มึงดักกูเหรอหัวหัวตัวตัว แตก เอ้า เฮ้ยอีกสักช็อตแล้วกัน หัวหัวไอ้สัตว์
โอเคไปหนึ่ง ตัวจะแตก แตกสอง
หัว หัวหัว สวย นี่ไงสัตว์ เอาแมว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 เซฟ แมวแตกสวย คานิคิต่อ แตกไอสัตว์ทุกเม็ด เอเคข้างหลัง โกโจใช่ปะโกโจโกโจเอาเลยมาดิ แตกไอสัตว์แตกสามเลย พี่รอดมาตึกแล้วมันน่าจะตีกันเยอะแล้วไม่งั้นมันไม่ขึ้นหรอก นาทีสั้น แตกไอ้เหี้ยทุกเม็ด มาดิ แตกไอ้สัตว์ กระดูกทองไอ้กระดูกทองเจ็บจัดอะกระดูกทองอะ แตกไอ้ควายทุกเม็ด เซฟพี่ช่วยอยู่ เชื่อส่วนเลย โอเค ไหนเอาซองเอาซอง แตก โอ้ โห นี่ไงรอไปเก็บ เอ้าพี่โดดไปพอดีเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาพี่โดดไป แตกหนึ่ง หัวตัว
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะ
แตกไอ้สัตว์ สัตว์ทุกเม็ดนี่ไงทุกเม็ด หัว ตัวหัว เม็ดเดียว สวยหลังอ่ะ หลังหัวสวย โดนลัดอีกแล้วพวกไอ้นายไอ้โหได้เงินเต็มอ่ะเฮ้ย โกโจ โกโจแตก มาดิตัวหัวตัวแตก หัวตัว หัวตัวตัว หัว หัวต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 ัว ตัวตัว ตัวตัวเฮ้ยตัวนิดเดียวตัว ตัวตัว ไอ้เคมืดแล้วไอ้เคมืดไอ้เคแตก ตัว หัวเม็ดเดียว ตัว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  ทำมาทำมา ตัวแตก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
หัว หัวสี่ แตกไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูสวนไปดิ โอเคนี่เก็บของฟรีเลยสัตว์ หัวสองเอ้ยหัวหนึ่ง หัวหนึ่ง หัว ตัว ตัวตัวตัว ตัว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 ไอสัตว์
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่
โอ้เก็บของกูหมดเลย